สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้จะพาไปชมมาชมดอกไม้เอ้ยดอกไม้อะไร ผลไม้อีกแล้ว ดูนี่เห็นไหมเขาเรียกอะไรมา Schwarze Himbeeren นี่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมโอ้เยอะแยะ นี่นี่ โอ้ยนู่นนู่นนู่น โอ้ยนี่แค่ต้นหนึ่งนะ ตรงนี้ อยู่ข้างหลังอีกเยอะแยะ แต่ว่าอู้ยนี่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 เห็นไหม นี่โอ้ร่วงทิ้งไม่เก็บไม่เก็บนี่นี่ ผลไม้ที่บ้านนะ นี่อีอะไรนะเรน ผลไม้ที่บ้านนะ ประมาณ 20%เก็บ 80%ให้นกให้กากิน นะไหนถ่ายแล้วเดินไวๆหน่อย นู่นจะมาถ่ายผลไม้วันนั้นที่ถ่ายผลไม้ดิบให้ดูวันนี้มันจะสุกแล้ว นี่สาลี่เห็นไหมมีอยู่สี่ห้าต้น สาลี่เห็นไหมนี่นี่นี่ โอ้นู่นนู่น มันไม่สุกนะ ไม่อยากจะโชว์ นี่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  สวนมะเขือเทศก็ถ่ายให้ดูแล้วเนาะ มะเขือเทศ นี่จะพาไปดู ผลไม้ดิบมันกำลังจะสุกแล้ว ให้มือ ไหนนี่มาให้ดูแอปเปิลนิดนึง แอปเปิลแอปเปิลเห็นไหมดูกันให้จะจะนี่คือแอปเปิลนะคะ แอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลนะคะแอปเปิล โอ้ยไม่อยากจะโชว์ โชว์ไปแล้ว โอ้มันเยอะเกิน ไปต่อไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ นี่ก็แอปเปิล แอปเปิล นี่ <laughs> ผลไม้ดิบแอปเปิลสีม่วง สีม่วง นี่ก็คือ Aprikose หมดแล้ว Aprikose หมดแล้ว นี่ก็Pfirsich หมดแล้ว นี่ก็แอปเปิล แอปเปิลแอปเปิล นี่มาถึงผลไม้ นานาต่างๆ อันนี้เขาเรียก Pflaumen gelbe Pflaumen สีเหลืองสุกแล้วสีเหลือง นี่นี่มันจะหมดแล้ว ไม่เยอะแล้ว รอให้มันสุกเยอะจะถ่ายอย่างอื่นให้ดูมันจะหมด นี่สีเหลือง นี่ก็เคยถ่ายให้ดูแล้วนี่สุกก็เป็น สุกสีเขียว แต่หวานมากเลย หวานเจี๊ยบเลยเหมือนน้ำตาลเลยนี่ นี่สีเขียว แล้วมาทางนี้ก็ น่าสุกเป็นสีม่วงแดงๆ ม่วงแดงสุกนะ เยอะแยะนี่ วันนี้ก็สาลี่อีกแล้วนั่น เห็นไหม เดี๋ยวมันกิ่งจะหัก สาลี่ สาลี่ วันนี้คืออะไร ดูให้ดีท่านผู้ชม นี่ สุกแล้วมันก็สีม่วง ม่วงแดง มาทางนี้ นี่ต้นนี้สุกแล้วจ้า สุกแล้วจ้า สุกแล้วจ้า เห็นไหม เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหม เห็นไหม สุกแล้วมันจะออกสีม่วง